เหรียญมีมอย่าง PEPE แล้วก็ FLOKI กำลังที่จะ list เข้ากระดาน Binance นะครับ อันนี้ เป็นข่าว Official ออกมาแล้ว แต่เรื่องเวลาเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของ PEPE ชิบะ แล้วก็ FLOKI ด้วยกันนะครับ แต่ topic ใหญ่คือวันนี้คือ PEPE แล้วก็ FLOKI จะเข้ากระดาน Binance นะครับ ไปดูรายละเอียดข่าวรายย่อยก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง เอาแหละวันนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีวาฬทำกำไรจาก PEPE ประมาณ 1.23 ล้านนะครับนะภายใน 15 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีบางreference นะครับ บอกว่าวาฬยอมขายขาดทุนเหรียญอื่นเพื่อมาซื้อ PEPE นะครับ ดังนั้น PEPE ตอนนี้ก็เป็นเหรียญที่อยู่ในไวรัลมากก็คือดังมากเลยนะครับ แล้วก็คนก็คิดว่าเหรียญ PEPE เนี่ยจะมาแทนที่ชิบะอินุนะครับ เอาแหละนะครับ เรามาดูข่าวของชิบะด้วยกันนะครับ ตอนนี้บริษัทแลกเปลี่ยนชั้นนำอินเดียนะครับ ประกาศแจกชิบะอินุประมาณ 150 ล้านตัวนะครับ ผู้ชนะมีแค่100 คนเท่านั้น ก็น่าจะเป็น กระดานจากอินเดียนะครับ กระดานที่ใหญ่ที่สุด นะครับ ต้นๆก็คือ Sun Crypto นะครับ SUN นะแล้วก็คริปโตนะครับ กระดานชั้นนำของอินเดีย ประกาศวันที่ 4 พฤษภาคมปี 2023 นะครับ ก็คั่นข่าวชิบะอินุไว้ประมาณนี้ แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับ PEPE ก็มีข่าวนะครับว่าประมาณ 27 ดอลลาร์ถึงประมาณ 4 ล้านดอลลาร์นะครับ PEPE Wallet ไม่สามารถขายที่ Unstoppable นะครับ Rally ได้นะครับ เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า ข่าวปั่นนะมันมาเยอะ นะครับ ดังนั้นข่าวของ PEPE ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นทางไม่ดีอะเนาะ ว่าเป็นเหรียญปั่นบ้างนะครับ เป็นเหรียญที่ คุณภาพอะจะไม่เหมือนชิบะ กับดอท นะครับ แต่ก็อย่าลืมอะนะครับว่า ข่าวออกมาแบบนี้ส่วนใหญ่ผมจะคิดสวนทาง นะครับ Binance ไม่ได้พูดอะไรนะครับ บอกว่าไม่ใช่การตัดสินใจของผม ผมกลับบอกว่า PEPE จะมีโอกาส list เข้ากระดาน Binance อย่างแน่นอน แต่อาจจะมีการขาดคุณสมบัติบางอย่าง นะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นเรื่องของโปรเจกต์หรืออะไรพวกนี้ แต่ตอนนี้เข้าแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าโอกาสอ่ะมันสูง PEPE นะครับ เพราะหนึ่งคือ backup ผมคาดว่าเป็นอีลอน มัสก์นะครับ ผมสังเกตจากตรงไหนนะครับ สังเกตจากเหรียญลูกออสหรือเหรียญพวก ตัวเล็กๆนะครับ ที่เป็นมีมล้อเลียนของ PEPE เนี่ย มีเหรียญหนึ่งที่ชื่อว่าป๊อปนะครับ ติดหนึ่งในนั้นเลย นะครับ ที่จะเป็นเหรียญที่ ที่อีลอน มัสก์ทำการปั่นนะครับแสดงว่า PEPE จะต้องเป็นแบบชิบะเลยนะครับคือทีมงานน่ะ เป็นทีมงานหนึ่งนะครับแล้วก็มี หัวเรือใหญ่ก็คืออีลอนนะครับแล้วก็คนที่ควบคุมโปรเจกต์ก็จะว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับหมายถึงเป็นทีมงานย่อยสร้างเหรียญย่อยๆออกมานะครับแล้วก็พอถึงจุดอิ่มตัวแล้วก็ไปทำโปรเจกต์นะครับเพื่อจะรอสัก 3-4 ปีนะครับงั้นเหรียญ PEPE ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือเหรียญ PEPE เนี่ย พูดบ่อยที่สุดในข่าวคือ มันจะเป็นเหรียญที่ จะมาแทน Dogecoin กับชิบะ พูดเป็นประเด็น นะครับแล้วก็เป็นจุดเน้นซึ่งผมถ้าเกิดผมเปรียบเทียบเนี่ยเหรียญ PEPE เหมือนมาทาดอร์เนาะ ตัวล่อนะครับ ใช้ ผ้าสีแดงในการล่อกระทิง นะครับ PEPE ดังกว่า FLOKI ซึ่ง FLOKI เนี่ย เข้ากระดาน Binance ด้วยนะครับ FLOKI ไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่ PEPE ดังกว่า นะครับแสดงว่าจุดสนใจเขาต้องการให้เห็นว่า PEPE เป็นจุดสนใจแต่ตัวที่ปั่นจริงๆน่าจะเป็น FLOKI นะครับเพราะผมดูเรื่องของอุปทานเนาะ อุปทานของ PEPE อะเยอะกว่าเกือบเท่าชิบะเลยประมาณ400กว่าล้านล้านนะครับ ถ้า PEPE จะมีการปั่นขึ้นไปได้มากที่สุดจริงๆนะครับคือเอา Market Cap ให้เท่ากับชิบะเลยนะตอนนี้ volume การเทรดรายวันมากกว่าชิบะ ดังนั้นถ้าวาฬตัดสินใจอย่างนี้จริงๆเอา PEPE ไปเท่ากับชิบะกับดอท แสดงว่า PEPE วิ่งได้ดีที่สุดคือ 03 ตัว หรืออาจจะ 04 ตัวประมาณ 5,000 ถึง 8,000 เท่ากับชิบะ ผมมองไว้อย่างนี้นะครับพอเหรียญมันปั่นขึ้นไปได้ระยะหนึ่งเราค่อยมาทำโปรเจกต์นะครับเราก็คราวนี้เหรียญจะยาวแล้ว นะครับคุณค่อยไปรอช้อนตอนราคาถูกเอาละกัน นะครับซึ่งก็ยากเนาะเพราะว่าตลาดมันจะเข้าตลาดกระทิงแล้วนะครับแต่ก็อาจจะมีเหรียญอื่นให้คุณเล่นน่าสนใจกว่า นะครับ ส่วน FLOKI พูดโดยทั่วไปคืออุปทาน เท่ากับ ลูน่านะครับคือ9ล้านล้านใกล้ๆกันลูน่าคือประมาณ5หรือ6ล้านล้าน ฉะนั้น FLOKI น่าจับตามองมาก ถ้าเกิดมีการปั่นจริงๆ ผมเชื่อว่าราคาเนี่ย จะไป ประมาณ1บาท นะครับแล้วถ้าเกิดให้กาวกันมากจริงๆอาจจะประมาณ 0.7 หรือ1ดอล นะครับ แต่ส่วนตัวผมอะ มันก็เป็นไปได้นะ เพราะอะไรครับผมไปเปรียบเทียบกับข่าวนี้นะ ต้องอย่าเอามาเป็นตุเป็นตะนะ ผมเชื่อมโยงข่าวนี้แล้วกันนะครับ เราสังเกตนะครับว่า ช่วงนี้ ธนาคารต่างๆล้ม นะครับ ธนาคารต่างๆล้มนะครับ แล้วก็ แบงก์ตอนนี้อยู่ในช่วง crisis แต่นักลงทุนเนี่ย ยังไอหัวเรือใหญ่เนี่ยมันยังอยู่กับอเมริกา คือเขาทำยังไงก็ได้ไม่ยอมให้คริปโตโต โดยภาพรวมของตลาดแต่มันจะมีบางเหรียญที่ถูกปั่น นะครับ ซึ่ง มันก็ เป็น แบบว่าไอ เขาเรียกว่าโชคดีของสองเหรียญนี้ที่ถูกปั่นขึ้นมา ฉะนั้นถ้าจะเล่นก็ต้องระวังนะครับอย่าโลภ ขายเท่าที่ทำได้ นะครับเพราะว่าตอนนี้ มันไม่ใช่สภาวะที่ดี และผมเชื่อว่าเหรียญสองตัวนี้ไม่ได้มีการประกาศอะไรเลยแล้วมันถูกปั่น นะครับมันอาจจะเข้ากระเป๋าเงินใครบางคนที่มีผลประโยชน์ นะ ทำกำไรเท่าที่ทำได้เอาสั้นๆนะครับมันอาจจะไปได้ก็ได้ เพราะเขาก็ต้องการปั่นอยู่แล้วนะครับเพราะเหรียญพวกนี้ มันน่ากลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีทุกคนอยากจะปั่น นะครับแล้วปัญหาคือคนที่นำอ่ะเขากล้าทำด้วยเขากล้ากล่าวนะครับยังกล้าโพสต์บน Twitter นะครับแล้วทุกคนก็อยากเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับก็ไม่มีอะไร นะครับส่วนตัวผม ถ้ามันไปได้ถึง1บาท1สตางค์1ดอล หรือใกล้1ดอลคงไม่ถึง1ดอลหรอกโชคดี นะครับโดยเฉพาะ FLOKI ส่วน PEPE 04ตัวก็น่าจะนั่นแล้วอิ่มแล้วพอแล้วนะครับ ก็ผมให้ไว้ประมาณนี้ซึ่งตามข่าวคือมีการเข้าประมาณ5 ทุ่ม ของบ้านเรานะครับน่าจะ ประมาณนี้นะครับเขาก็มีการเปรียบเทียบกันไว้ แล้ว PEPE มีการเข้ากระดานอย่าง KuCoin นะ แล้วก็ crypto.com อีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับ PEPE นะครับผมก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับว่าเตรียมพร้อมให้ดีนะครับเพราะว่าสงครามก็ใกล้ นะครับเราก็ bank crisis ก็ใกล้นะครับ recession ก็ใกล้ อย่าประมาท เอามาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้โชคดีครับแล้วสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า PEPE ชิบะนะครับแล้วก็ FLOKI จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันแล้วเรามีกลุ่มนะครับ LINE นะ FLOKI กับ PEPE ด้วยเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและสำหรับนี้ผมหวังว่า PEPE และ FLOKI จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Bitget นะครับก็มีการแข่งขันรางวัลในการเทรดนะครับสำหรับฟิวเจอร์โดยเฉพาะ ซึ่งรางวัลจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน 1 คือ อีเวนต์นะครับต้องทำตามเงื่อนไขของเขา ซึ่งรางวัลเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมดประมาณ 3 อีเวนต์นั่นแหละนะครับ ส่วนที่2นะครับคือการแชร์นะครับสิทธิผลประโยชน์ในการแชร์ ถ้าเกิดให้เพื่อนเนี่ยสามารถเข้ามาสมัครตาม ID ของคุณได้ คุณก็จะได้รับแต้มหรือรางวัลในการเพิ่มขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้เงินที่ชิงรางวัลสูงสุดถึง 60,000 USDT เลยตามพูลนะครับ แล้วตามเงื่อนไขของเขา ฉะนั้นกระดาน Bitget ตอนนี้ใส่เต็มที่สำหรับใครที่เล่นสายฟิวเจอร์